สวัสดีค่ะนักเรียน สบายดีกันนะคะ ค่ะ วันนี้ครูติ๊กก็จะมาสอนนักเรียนกันในเรื่อง ผลของแรงไฟฟ้านะคะ แต่ก่อนอื่นครูติ๊กต้องถามน้องก่อนว่า แรงไฟฟ้าคืออะไร ยังจำกันได้ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว พอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ ค่ะ แรงไฟฟ้าก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกัน ซึ่งจะมีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลักนะคะ ต่อไปค่ะ ผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อนำวัตถุสองชนิดมาถูกัน หรือมาขัดถูกันนะคะ จะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการแลกเปลี่ยนกัน วัตถุจึงไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า หากนำวัตถุที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้กัน วัตถุที่มีน้ำหนักเบาจะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้า จึงสามารถดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบาได้นะคะ เช่น ใช้ผ้าแห้งนะคะ ถูไม้บรรทัดพลาสติกหลายๆครั้ง ก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้า เกิดแรงไฟฟ้าอย่างไรคะ ก็นำไม้บรรทัดที่นักเรียนถู ไปจ่อที่เศษกระดาษที่ฉีกตั้งเอาไว้นะคะ หลังจากเรียนคลิปนี้จบแล้วนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ ที่ครูนักเรียนไปปฏิบัติในเรื่องของการนำหวีมาหวีผมนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยังจำกันได้ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หากนำวัตถุสองชิ้นที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้กัน จะทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง การขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกัน นักเรียนว่าจะเกิดแรงอะไรคะ ค่ะ จะเกิดแรงผลัก เพราะว่าทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันนั่นเอง ซึ่งจะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้าเมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กัน ก็จะเกิดแรงผลักค่ะ พูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือการขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่ง ด้วยสิ่งเดียวกัน ก็จะทำให้เกิดแรงผลักนะคะ อย่างเช่น ถูลูกโป่งทั้งสองใบด้วยผ้าแห้งค่ะ แล้วก็เอามาจ่อใกล้ๆกัน ก็จะทำให้เกิดแรงผลักนะคะ สองค่ะ การขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่ต่างกัน จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าต่างชนิดกัน ซึ่งจะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้า เมื่อนำวัตถุมาเข้าใกล้กันนะคะ ก็จะเกิดแรงดึงดูด เหมือนกันค่ะ ข้อที่สอง ก็คือการขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งที่ต่างกัน ก็จะทำให้เกิดแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ เหมือนในภาพนะคะ ถูด้วยมือแห้งค่ะ และลูกโป่งอีกใบหนึ่งถูด้วยผ้าแห้งค่ะ เมื่อนำมาใกล้กันก็จะเกิดแรงดึงดูดนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูในภาพนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคำถาม เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราเรียน มาดูคำถามกันค่ะ หากเราใช้มือลูบหลังของแมวที่แห้งหลายๆครั้ง จะเกิดผลอย่างไรนักเรียนว่า และเพราะอะไรคะ ตอบได้ไหมคะ มาดูเฉลยพร้อมๆกันค่ะ เมื่อเราใช้มือลูบหลังของแมวที่แห้งหลายๆครั้ง จะทำให้ขนของแมวตั้งชูขึ้น หรือขนของแมวติดมือหลายเส้น เพราะมีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับผลของแรงไฟฟ้า ต่อไปก็จะเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หน้าที่ เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ หลังจากนั้นก็ให้ทำกิจกรรมหนูตอบได้ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ